ไปต่อกัน ไปต่อไปต่อ ของชิโนบุยังเหลือตอนจบอีก2ตอน 2ตอนนี้ก็คือ เหลืออันนี้เส้นนี้เส้นเดียวแล้วค่ะ เส้นอื่น เรียบหมดแล้ว เส้นนี้น่าจะแยกเป็น2ตอน เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเกมต่อตรงบทลงโทษ อุ๊ย เราปรับเมาส์มาใหม่ มันเลยเร็วนิดนึง ยังไม่ชินเลย มา ต้องตอบอีกแบบหนึ่งสินะ เก็บเมาส์
All right then, Shinobu,
งั้นพี่ชิโนบุ
we'll go apologize then?
เราไปขอโทษก่อน
Yeah, we better be quick, or...
ต้องรีบไปด้วยนะ ถ้าช้า แล้วเราก็จะ
Not so fast.
แล้วชิโนบุก็จะไม่ให้ไปไงล่ะ
Last month, you almost got the fire brigade out when you were roasting lavender melons.
มา เลย ก็จะมีการ
5 days ago, you angered the whole neighborhood by hosting the great sing-along in the middle of the night.
ร่าย ยาวเกี่ยวกับ เรื่อง ที่เคยทำ ผิด ไว้ ของทุกคน
And today, you go plastering flyers all over town. How many times will you have to be arrested before this stops?
ในแต่ละเดือนพวกนายจะต้องเข้าคุกกี่ครั้งถึงจะ
But
ยอมล้างมือ
we put up those flyers to tell everyone how great the Arataki gang is.
มาบท เดิม ครั้งนี้ที่พวกเราติดใบปลิวก็เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักชื่อแก๊ง
No more excuses. You know, I had real plans at Uyu Restaurant today.
ไม่ต้อง อธิบายแล้วจ้า ตอนแรกว่าจะไป ทำธุระที่ภัตตาคารอูยู
But it looks like you guys need a little slap on the wrist first.
แต่ตอนนี้เหมือนว่าจะต้องสอนพวกนายก่อน
Help!
ทีนี้เราต้องเลือก ช่วยสินะ
Please, you don't want to do this. You could have just left us in jail instead.
ถ้าจะช่วยพวกเราต้องช่วยให้ถึงที่สุดสิ เราต้องเข้าไปปกป้อง อ่ะ
Don't feel sorry for them. They need to learn their lesson.
ไม่ต้อง สงสารพวกเขานะ นี่คือบทเรียนที่พวกเขาต้องได้รับ เดี๋ยวฉันช่วยเองมา
Really?
พี่หลี อย่างนั้นเหรอ จะช่วยยังไงล่ะ สั่งสอนไม่จำเป็นต้องลงไม้ลงมือก็ได้
Rules? You're saying we should lay down some rules for the guys?
ความหมาย ของคุณคือ จะต้องกำหนดกฎขึ้นมาสักชุดสินะ กองทหาร หรือว่ากองอัศวินดี กองอัศวิน ฟาวเนียสมีคู่มือแนะนำของกอง อัศวิน อันนี้ก็ได้
It's true. Having a clear set of regulations and penalties could help establish behavioral norms for our members.
ถูกต้องถ้ามีกฎที่ชัดเจนและบทลงโทษที่ เหมาะสม ก็จะช่วยควบคุมความประพฤติของสมาชิก
Is that really why I can never get them to change?
ได้ดียิ่งขึ้น หรือว่าที่สอนสั่งไปแล้วไม่จำ
Because the Arataki gang doesn't have any written rules and regulations?
เป็นเพราะว่าแก๊งอารา ทากิยังไม่มีกฎเหล็กที่เป็นลายลักษณ์อักษร งั้นหรอ
Hey, are you getting this? What do they mean?
เอ๊ะ นี่ที่พวกเขาพูดหมายถึง อะไรกันน่ะ
I'm not sure, but it sounds like
มาโมรุตามไม่ทัน อา กิระก็ตาม
it doesn't involve us getting beaten up?
ไม่ทันหรือเปล่าถึงจะฟังไม่เข้าใจแต่ไม่ต้องโดนอัดจนน่วมก็ดีแล้วใช่ไหมล่ะ เขียนคู่มือแนะนำแก๊งอาราทากิให้พวกเขาได้ศึกษาสักเล่มก็ได้
Let me think about it.
ขอฉันคิดดูก่อนนะ
The Arataki Gang Handbook.
คู่มือแนะนำของแก๊งอาราทากิ อาราทากิแก๊ง handbook เลยนะ
Study? They're not gonna make us memorize a whole book, are they?
ศึกษา study คงไม่ให้พวกเราท่องหนังสือทั้งวันหรอกใช่ไหม
No way! I take the beating over that!
คงไม่ใช่มั้งแบบนี้สู้โดนอัดให้น่วมไป เลยดีกว่าเอา
Hey guys, Shinobu seems distracted.
เป็นพวกเสพติด โจรความรุนแรงซะละ
Maybe we should slip away while we can.
พวกนายดูนี่สิคิจูนิโบดูเหมือนจะไม่ได้สนใจทางนี้นะ ถ้าฉวยโอกาสหนีไป ตอนนี้
Yes, if we can make them learn the rules by heart, it should have some amount of influence on their behavior.
ใช่ ถ้า ให้พวก เขาท่องจำจน ขึ้นใจได้ อย่างน้อยเวลาทำอะไรจะได้รู้จักควบคุมตัว เองขึ้นบ้าง
But knowing what they're like, to really get it into their heads,
แต่ดู จากนิสัยแล้ว ถ้าจะให้ท่องอะไร พวกนี้
I'll have to assign plenty of homework assignments and give them pop quizzes each day.
สงสัยคงต้อง ให้ การบ้านหลายรอบหน่อย
Huh?
จะสุ่มให้มาท่องทุกวัน หืม
Where'd they go?
พวกนั้นไปไหนแล้วล่ะ ฮะ ฉันเองก็ไม่เห็น เมื่อกี้เห็นนะ
Well, given that this way is Tenshukaku and the police station,
ฝั่ง นี้เป็นเทนชิคากุและกองปราบ
you can bet they'll have fled in the opposite direction.
ปราม พวกเขาจะต้องหนีไปอีกทางแน่ เอา ได้เล่นไล่
Who knows what chaos they'll cause next if we leave them to their own devices?
จับกันเหรอ ถ้า ปล่อยพวกเขาไปใครจะรู้ว่าจะไปก่อความวุ่นวายอะไรอีก
I'm gonna need your help. Let's catch these kids before they do something stupid.
นักเดินทาง ช่วยหน่อยได้ไหม พาพวกเขากลับมา ไปกับฉันน่ะ ไปพาพวกเขากลับมาหน่อย เอางั้นเลยนะ กฎของแก๊งตามหาเบาะแสของพวกมาโมรุ ไม่น่าจะหายากนะ เนี่ยแหละตามเควสไป ก็คงจะ
Huh? That's the owner of Isa Bathhouse.
เท่าแก่โรงอาบ น้ำไอกะ
What's he looking at?
เหมือนจะมองอะไร อยู่
Is there anything in the world that will satisfy my taste buds?
คนไหน เหรอ นี่ หรือเปล่าเท่าแก่โรงอาบน้ำ เมื่อกี้โดนวิ่งชนหรือเปล่า คุณ
I was just doing some cleaning when I suddenly heard a loud noise outside.
เมื่อกี้ตอนฉันกำลัง ทำความสะอาดอยู่ อยู่ดีๆ ข้างนอกก็มีเสียงเอะอะโวยวาย ดังขึ้น
I got to the door just in time to see a shadowy figure disappear up that tree.
พอฉันออก มาข้างนอกก็ เห็นเงาดำๆผุบหายขึ้นไปจากใต้ต้นไม้หรือ
This is a busy street.
ปีนต้นไม้เห รอปกติมีคนเดินพลุกพล่านอย่างนี้คงไม่ใช่ขโมยหรอกมั้ง
Surely it wouldn't be a burglar, would it? What was that?
น่าสงสัยจริงๆ ไปตรวจสอบด้านบนของโรงอาบ
Is there anything in the world that will satisfy my taste buds?
น้ำ โรงอาบน้ำคือตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ด้านบนของโรงอาบน้ำ
What was that?
ต้องปีนตรง นี้ละมั้ง
Please don't see me.
เอาอยู่ดีๆก็เปียก เอามาโมรุ <laughs> ทำอะไรวันนี้ ฮือ
Please don't see me.
มาโมรุ เอาเมื่อกี้อ่าน ไม่ทัน
Come on, get up. What are you crouching there for?
นี่ ลุกขึ้นมา จะนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยฮะ
Ah! Shinobu!
พี่ชิโนบุ
What are you doing up here?
ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย นายก็ขึ้น
Hey, what do you think you're doing climbing up on someone else's roof?
มานะ นี่ พวกนายมาทำอะไรบนหลังคาบ้านคนอื่นฮะ
Oh, sorry, coming down.
ขอโทษที พวกเราจะลงไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ หิ้วมาโมรุไปด้วยไป
<sighs> If you're gonna horse around, fine. But you have to know when to rein it in, okay?
ต่อ ให้เที่ยว ก่อเรื่องยังไงก็ต้องมีขอบเขตกันบ้าง สิเข้าใจ
It's darn lucky you didn't break any roof tiles.
ไหม ยังดีที่ไม่ได้เหยียบกระเบื้อง
Otherwise I'd have to close the place down while I get it fixed.
หลังคาพัง ไม่งั้นถ้าต้องซ่อมตรงนั้นทีตรงนู้นที คงต้องปิดโรงอาบน้ำกันพอดี
Sorry!
ขอโทษครับ
We're very sorry. I will be much stricter with him in the future.
ขอโทษ จริงๆครับ ต่อไปจะอบรมพวกเขาให้เข้มงวดขึ้นนะคะ
If on closer inspection you do find any damage,
ถ้าหลังจากนี้พบว่ามีอะไรเสียหาย
please come to Hanamizaka and ask for me.
ให้ แจ้ง ฉันที่ฮานามิสกะได้เลย
The Arataki gang will bear the cost of repairs.
แก๊งอาราทากิจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นให้คุณเอง
<sighs> It's okay. All's well that ends well.
โอเค มันไม่ เป็นไรครั้งนี้ยัง
It's just,
ไม่มีอะไรเสียหาย
if you carry on like this, causing mischief day after day, night after night,
แต่ถ้า พวกเธอยังเที่ยวก่อ ความวุ่นวายทุกวันแบบนี้
sooner or later accidents are gonna happen.
สักวันจะต้องเกิดเรื่องขึ้น แน่ๆ
I can see that you're a
เธอเองก็ดูไม่ใช่
Person.
คนไร้เหตุผล
For your own sake,
ควร คิดหาวิธี
find a way to keep your subordinates in line.
จัดการ กับลูกน้องให้อยู่หมักซะนะ
I will. Thank you for understanding.
จะทำแน่นอนค่ะ ขอบคุณ ที่เข้าใจนะคะ
For the sake of both the Arataki gang and the community, I will get them to start behaving themselves as a matter of urgency.
เพื่อ แก๊งอาราทากิ และท้องถนน หรือชุมชนแถวนี้นะ ฉันจะรีบทำให้พวกเขารู้จักกฎระเบียบโดยเร็วที่สุด
<laughs> We'll do better, we promise.
พวกเราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับ สัญญาเลย
Listen carefully.
มาโมรุ
From now on, you must strictly abide by the gang bylaws of the Arataki gang.
ฟังให้ดี ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป พวกนายจะ ต้องปฏิบัติตามกฎของแก๊งอย่างเคร่งครัด
Gang Bylaws Article 1.
กฎของ แก๊งมาตรา
Do not damage other people's property.
ที่ 1 ห้ามทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
In case of violation,
ถ้า ละเมิดกฎ
the member shall compensate the victim for their full losses,
ต้อง จ่ายค่าชดเชยให้ผู้เสียหายทั้งหมด รวมถึงค่าซ่อมแซม
including the cost of repairs, lost business hours, and, depending on the situation,
ค่าเสียเวลา และ อาจมีค่าทำขวัญเพิ่มเติมตามแต่สถานการณ์ด้วยนะ
compensation for emotional distress.
เอาเยอะนะ
If the offending member cannot immediately afford to pay the compensation, the Arataki gang will extend to the member a loan for the full sum,
ชิโนบุ ถ้าไม่สามารถ จ่ายได้ในทันที แก๊งจะออกให้ก่อน
on the condition that they take on paid employment and repay the loan within an agreed time period,
แล้วค่อยทำงาน ใช้ คืนภายหลังภายใน ระยะเวลาที่กำหนด แน่นอนว่า
including interest, of course.
มีดอกเบี้ยด้วยนะ เข้าใจไหม
As a further security, all of the offending members' gang assets, including Onikabuto and Genius Invocation TCG cards, will be frozen until the loan is repaid in full.
โดยก่อนใช้หนี้ หมดห้ามแตะ ต้องทรัพย์สินทุกอย่างในแก๊ง รวมถึงโอนิคาบุโตะ กับการ์ดเกมกล 7 อัจฉริยะ ของพวกนายด้วย
No, no, I'm sorry. I get it now.
ไม่นะ
I promise.
แบบนั้นไม่ได้ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันสัญญาจะ
Good.
ทำตาม
Then no more violations in the future.
ดี ถ้ารู้แล้วอย่าทำผิดอีกล่ะ
Now, where are Genta and Akira?
แล้วเกนตะกับอากิระไปไหน
Boss said that a fellow gang member is a brother from another mother,
ลูกพี่ บอกว่าทุกคนใน แก๊ง เป็นเหมือนพี่
and we should never betray the brotherly bond.
น้อง ดังนั้นห้ามหักหลังกันเด็ดขาดแล้วยังไง
If they violated the gang bylaws and you're withholding knowledge of their whereabouts,
ถ้าพวกเขา ละเมิดกฎของแก๊งคนที่จะช่วยปกปิดก็ต้องรับโทษด้วยนะ
you'll be punished as an accomplice along with them.
เข้าใจไหม
Hanamizaka! They went to Hanamizaka!
พวกเขาไปที่ฮานา มิสกะ
I saw it with my own eyes.
ฉันเห็นกับตาเลยโห ซักทอดอย่างว่องไว
<sighs> Let's go. I hope they haven't caused any trouble.
<laughs> รีบไปกันเถอะ นักเดินทางหวังว่าพวกเขาจะยังไม่ก่อเรื่องอะไรขึ้นนะ ไม่น่าเหลือนะ
Shinobu, you can see I've learned my lesson for real this time.
ชิโนบุ พี่ชิโนบุ พี่ดูท่าทางสำนึกผิดของฉันสิ
So maybe...
พี่ว่า
Shut up and get a move on.
หยุดพูดแล้ว ตามมาถ้าหนีอีก
If you try and run away again,
เตรียมรับผลที่ตาม
you'll only have yourself to blame for the consequences.
มาได้เลย
Try some creative cooking.
ฮานามิสกะน่าจะอยู่ข้างล่างไหมนะ แต่เควสมันก็ชี้ไปทางนี้ เราไม่ไปดีๆ ไม่ ไปดีๆคืออะไรไม่มี ไปอย่างนี้เนี่ยแหละ อ๋อ ฮานามิสกะคือตรงนี้เหรอ ตรงย่านที่บ้านของ ชาวบ้านเอ น้องชื่อว่าอะไรนะ
Can I improve my culinary
เอ ไปตามหาเบาะแสของพวกเกนตะ เกนตะน่าจะอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละ เอ๊ะ นี่ไงต้องถามเด็กแน่เลย โชตายูนะ นี่อ่านว่าอะไรอ่ะ
What are we gonna do?
ทำไงด
Do we really have to give up on playing Genius Invocation today?
ี หรือว่าวันนี้จะ ไม่ได้เล่นเกมคนเจ็ดอัจฉริยะแล้ว
We could try playing somewhere else.
งั้นเปลี่ยนที่ดีไหม
But where else apart from under the bridge can we escape from the grown-ups?
แต่ นอกจากใต้สะพาน ยังมีที่ไหนอีก บ้างที่จะไม่ถูกพวกผู้ใหญ่มาหาเจอง่ายๆน่ะ
Oh, I know! We can get Yoimiya to set off some fireworks and scare off the guy that took our spot!
นี่ ไปขอให้พี่โย มิยะช่วยจุด ดอกไม้ไฟแกล้งคนที่ยึดฐานลับให้ตกใจจนเพ่นออกมากัน ดีกว่า
That's kinda mean.
แสดงว่าอยู่ใต้
Although he kicked us out first.
สะพานใช่ ไหม ไม่ดีมั้ง ถึงแม้เขาจะเป็นฝ่ายไล่พวกเราออกมาก่อนก็เถอะ
Yeah, so it's his own fault.
ทั้งหมดเป็นความผิดของเขานั่นแหละ
I think maybe we should just go home and do our homework.
ยูมะ ฉันว่าพวกเรากลับไปทำการบ้านให้ เสร็จ ได้แล้วมั้ง
People who spend all their time playing and never studying turn into the kind of grown-ups who hang out under bridges, too.
ทั้งหมด แต่เล่นการ์ดไม่สนใจ การ เรียน โตไปก็จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่อยู่ใต้สะพานนะสิ ชัวร์ อยู่ใต้สะพาน ใช่ไหม
What are we gonna do?
นี่ไง เคนตะ ไม่น่าแล้วนะ
Why are you still hiding here?
จะ ซ่อนอยู่ที่นี่ทำไมไม่ทราบออกมาสิ
Come on out.
Oh, <laughs>
คือพี่ชิโนบุ
Shinobu.
คือมันเป็นอย่างนี้นะ
The guy who stole our spot, he came out!
อ่ะ ผู้ใหญ่ที่แย่งฐานลับของพวกเราไปโผล่ออกมาแล้ว
Sorry, we're coming up.
ขอโทษที่พวกเราใช้สถานที่โดยพลการนะ เราจะออกไปแล้ว
I'm sorry.
ไป
I shouldn't have stolen your spot.
ขอโทษฉันไม่ควรแย่งฐานลับของ
Well, at least not without a fair fight first.
พวกเธอ อย่างน้อยเราก็ควรจะสู้กันอย่างยุติธรรมก่อนนะ
Let me make it up to you.
เอาอย่างนี้สิ
As punishment, I'll play a game of Genius Invocation with you.
ฉันจะ ชดใช้ให้พวกเธอด้วยการ เล่นเป็นเพื่อนก็แล้วกัน ดีไหม
Huh? Cool, count me in.
เอ๋ งั้นฉันเล่นด้วย
In the Arataki gang, the victor shares the spoils.
สิ แก๊งอาราทากิของเรา ร่วมเสพ
No, wait.
มีสุขร่วมเสพ
Brothers share our burdens.
<laughs> ร่วม เสพอย่างเดียว
So, punish us together.
มีทุกข์ร่วมต้าน ถ้าทำผิดต้องช่วยกันรับผิดชอบ
I don't know, maybe not.
ฉันว่างั้นช่าง มันดีกว่านะ
It's so noisy over here.
ที่นี่ เสียงดังขนาดนี้เดี๋ยวพวกผู้ใหญ่ก็ตามมาเจอพอดี
The grown-ups will definitely find us.
อะ
If they find out that we came out to play cards before finishing our homework,
ถึงตอนนั้น ถ้าถูกจับได้ว่า หนีมาเล่น เกมการ์ดแต่ทั้งที่ยังทำ การบ้านไม่เสร็จแล้ว
we'll never be allowed to play again.
ก็ ต่อไปคงไม่มีโอกาสได้เล่นอีกแล้ว คนบางคนทำตัวเหลวไหลยิ่งกว่าเด็กซะ อีก
Besides, if we never do our homework and play Genius Invocation all the time,
นอกจากนี้นะ ถ้าเอาแต่เล่นเกมมาจนไม่ทำการบ้าน
we'll probably turn into big losers when we grow up.
โตไปต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เรื่องแน่ๆเลย
Huh?
โอ้โห
Seriously?
เอ๋ ไม่หรอกไหม
You mean like this guy?
พวกเธอหมายความว่าจะเป็นแบบนี้หรอ
Oh, brother. Quick, let's get back and do our homework!
โอ้ รีบกลับไปทำการบ้านกันเถอะไป
Hey, you little rascals!
เฮ้ย เจ้าเด็กพวกนี้นี่
Stop. Leave them alone. They're just kids.
หยุดเลยนะจะหาเรื่องกับเด็กหรือไง
Gang Bylaws Article 2.
กฎของแก๊งมาตราที่
No bullying of small children.
2 ห้ามรังแกเด็กจ้า
Bylaws?
What are they?
กฎของแก๊งมันคืออะไร อ่ะ
Never mind that. Just listen.
เลิกถามเถอะฟังเฉยๆก็พอ
Violators must give a sincere and unreserved apology to the victim and make amends.
อยู่เป็น มากมาโมรุ ผู้ ละเมิดกฎต้องขอโทษอีกฝ่ายด้วยความจริงใจพร้อมทั้งชดเชยให้ด้วย
Until such a time as the victim forgives the violator, they will be banned from participating in all gang activities,
ถ้า ยังไม่ได้รับการให้ อภัยจากผู้เสีย หายก็ห้ามเข้าร่วมกิจกรรมเด็ดขาด
including Lavender Melon roasting sessions, the Great Sing-Along, Onikabuto battles,
ซึ่งนั่นรวม ไปถึงการเผา ลาเวนเดอร์เมลอน งานประกวดร้อง เพลง การ ประลองโอนิคาบุโตะและเกมกลเจ็ดอัจฉริยะด้วย
and Genius Invocation TCG.
No!
<laughs> ทำไมรู้สึกอย่างสุดท้ายนี้
Don't pretend to be the victim here.
น่าจะ
Tell me, where is Akira?
ทำให้ร้องได้ มากที่สุด ถ้ายังมีแรงร้องไห้คร่ำครวญงั้นบอกมาว่าอากิระไปไหน
Boss said that homies are family, and family don't rat each other out.
ลูกพี่บอกว่าชาวแก๊งอะนะเป็นพี่ น้องกันดังนั้นห้ามเปิดเผยความลับของกันและกันโดยเฉพาะกับพี่ชิ
Especially not to Shinobu.
โนบุ
Go on.
ว่าไงนะ
He was heading out of the city. I saw him with my own eyes.
เขาออกไปนอกเมืองแล้วฉันเห็นกับตาเลยพวกนายนี่เตรียมกันมาดีจริงๆ เลยนะ
When Shinobu gives me the look, I react automatically.
เก่งมาก
I can't control it.
พอถูกพี่ชิโนบุจ้องร่างกายมันก็ตอบสนองไปเองเฉย
As members of the Arataki gang, we brothers share our burdens.
แก๊ง เราอะนะ มีทุกข์ร่วมต้าน ถ้าถูก
If that means getting taught a lesson,
สั่งสอนก็ต้องโดน ด้วย กันเข้าใจ
then we take it as a team.
ไหม <laughs> ยัง ไงนะ
Out of the city?
นอกเมือง
<sighs> A Doshin from the police station told me that things have been getting pretty rough out there recently.
ได้ยิน โดชิน จากกอง ปราบปรามบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์นอกเมืองไม่ค่อย สงบ
Let's go. Hopefully we can catch up with him.
นักเดิน ทางไปกันเถอะหวังว่าจะตามทันนะ ตามทันอยู่แล้ว
So, hey, how did Shinobu find me so quickly?
จะว่าไป ทำไมพี่ชิโนบุถึงหาฉันเจอ เร็วจัง
Mamoru, did you?
มาโมรุหรือ ว่านาย
Oh, jeez, I'm just so worried about Akira, you know?
เอ้ยเป็น ห่วงอากิระจังเลยเนาะ
He could be in real trouble.
เรารีบตาม
Quick, we gotta catch up with him.
ไปกันเถอะ <laughs> เปลี่ยนเรื่องกันเฉย ไหนว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านไงพวกนาย นอกเมืองวิกระตุก นอกเมือง เข้าคัตซีนเลยไม่ต้องหาดีจัง
I swear, I've never known Akira to run so fast before.
ปกติเจ้าอากิระไม่เห็นจะวิ่งได้เร็วขนาดนี้เลยน่า จะอะดรีนาลีนหลั่ง
I can't keep going. I think I'm actually gonna die.
ไม่ ไหวฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
Ugh.
นายเป็นผู้ชายแท้ๆนะ เธอกังวลอะไรอยู่เหรอชิโนบุ
I heard from the police station about a group of Kairagi on the prowl outside the city.
ฉันได้ ข่าวมาจากกอง ปราบว่า ช่วงนี้มีกลุ่มซามูไรไทเขาอ่านว่าอะไรนะไทรากิใช่ไหมเดินเพ่นพ่านอยู่นอกเมือง คงไม่ไปเจอกับอากิระหรอกมั้ง
<sighs> Well, anyway, the best we can do is find him as soon as possible.
แต่ไม่ ว่ายังไง รีบหาเขาให้เจอโดยเร็วจะดี กว่า
There's a lot of terrain to cover here.
จริง ด้วย
I think we might have to split up.
นักเดินทางพื้นที่นอกเมืองมีภูมิประเทศที่ซับซ้อนพวกเราแยกกันเคลื่อนไหวดีกว่า
I'll get Mamoru and Genta somewhere safe and tell them to stay put.
หลังจากตัก เตือนมาโมรุ กับเกนตะไม่ให้ไปทะเลถลายที่ไหน
Then I'll go south, you go north.
เสร็จ ฉันจะมุ่งหน้าไปตรวจสอบทางใต้คุณไปดูทางเหนือให้ก่อนได้ไหมได้เลยจ้ะ
Thanks.
ขอบคุณมากๆ Thanks หงอยเลยนะพวกนาย
All right, you two, stay here, you understand?
พวกนายรออยู่ที่นี่ก่อนห้ามไป ไหนทางนั้นเข้าใจไหม
No running off.
<sighs> You can count on that.
เข้าใจแล้ว พวกเราวิ่งไม่ไหว
<sighs>
แล้ว
We ain't going anywhere right now.
Yes, I can see that. But you'd better not change your mind once you've caught your breath.
ฉันเห็นแล้ว ตอน นี้วิ่งไม่ไหว แต่พอหายเหนื่อยแล้วฉันคงไม่คิดหนี หรอกนะใช่ไหม
We won't.
ไม่กล้าแล้ว
Never again!
ไม่ทำอีกแล้วครับ แล้วมาโมรุคือพูดไม่ออกเลยเหรอ มาโม รุ
All right, you two, stay here, you
อ๋อเวลาคุยก็เหมือนกัน
Yes, I can see.
We won't. Never again!
เราก็ยืนอยู่ขวางพวกเขาเลยเนาะ ไปดีกว่า ตรงทางเหนือใช่ไหม เอ ทีมเราพร้อมไหม อาจจะต้องสู้ใช่ไหมล่ะ ตัวฮิวก็มีแล้ว ตัว damage มีแล้ว ครบ คงไม่ได้อยู่ข้างล่างนี้หรอกนะ จะอยู่แถวไหนอ่ะ อ้าว มาโมรุ ไม่ใช่มาโมรุ นี่ชื่ออากิระ มาโมรุยังหอบอยู่
I wonder if I can hide in this box.
กล่องใบนี้ไม่แน่อาจจะมุดเข้าไปซ่อนได้ ดูอะไรอยู่นะฮือ
Huh?
อะ
Shinobu!
เธอนี่เอง
Please, have mercy!
พี่ชิโนบุได้โปรดไว้ชีวิตด้วย ชิโนบุไม่ได้อยู่ที่นี่
Huh?
ฮะ
Oh, you scared the heck out of me.
โอ้ตกใจแทบตาย
I was so sure she'd be with you.
นึกว่าลูกพี่จะอยู่กับเธอซะอีก
Boy, this is lucky.
ก็ยังชั่ว มาทำอะไรที่นี่ฮะ
I closed my eyes and just ran and ran.
ฉัน หลับตาวิ่ง หนีมา
Then I tripped and fell, and this is where I ended up.
ไกลมาก แต่ดันเผลอพลาดหกล้มแล้วก็ไถลมาที่นี่
What do you know?
เป็นไรมาก ไหมเนี่ย
It's the perfect hiding place.
คิดไม่ถึง ว่าที่นี่จะมีที่ซ่อนตัวที่มิดชิดขนาดนี้
Even comes with these huge boxes.
แถมยังมีกล่องขนาดใหญ่อีก 2-3 กล่อง
If I can squeeze myself inside one of them,
ด้วย ขอแค่หาวิธี มุดเข้าไปได้
Shinobu will never find me.
แบบนี้พี่ชิโนบุคงจะหาฉันไม่เจอ แล้วนายเป็นเด็กหรือไงฮะ
Oh, don't sell me out. Boss said our gang is our clan, and...
นักเดินทางเธออย่าเอาความลับไปบอกใครนะ แก๊งอาราทากินะ พวกเราสนิทกันเหมือนคนในครอบครัว ฉันไม่ใช่คนบอกแก๊งน่ะ
<clears throat> Well,
แต่เพื่อนก็ ควรจะ ช่วยเหลือกันอยู่
friends should look out for each other too.
แล้วไม่ใช่หรอ เนี่ยไหลไปได้เรื่อยๆเลยนะ
Anyway, please, help me empty out one of these boxes.
ขอร้องละ ช่วยฉันจัดการเคลียร์ของในกล่องให้เกลี้ยงหน่อยสิ ชิโนบุ บอกว่าแถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัย
Kairagi? Wait a second.
ไครากิเหรอ
This sounds like Shinobu trying to scare me out of hiding.
พี่ชิโนบุคงไม่ได้จะขู่ให้ฉันออกไปจากที่ซ่อนใช่ไหม
Even if it's not,
อีกอย่าง ระหว่างไครากิกับพี่ชิโนบุ
I still feel like I'd rather face a bunch of Kairagi than an angry Shinobu.
ตอนโมโหนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกว่าอย่างหลังน่ากลัว กว่า
I ran so far this time, Shinobu's gonna be furious with me.
ฉันหนีมาไกลขนาด นี้แล้วพี่ชิโนบุยังจะต้องโกรธอยู่
Yeah,
แน่ๆ เลย
I think I'd better stay in hiding for a while.
ฉันว่าหลบซ่อนตัวอยู่สักพักจะดีกว่า มากับฉันเถอะ ชิโนบุไม่มีทางทำอะไรนายหรอก
You will?
เธอจะช่วยปกป้องฉันจริงๆใช่ไหม
How do I know you mean that?
เราสนิทเหมือนครอบครัวเดียวกัน <laughs> ฉันไม่ หลอกนายหรอก
I guess with you there,
ถ้าเธอเป็นคน
maybe Shinobu really will let me off this time.
ออกโรงพี่ชิโนบุอาจจะลองปล่อยฉันไปจริงๆก็ได้
Okay, I'll come with you.
เกลี้ยกล่อมไป ก่อนละกัน
I'm putting my life in your hands here.
งั้น ฉันกลับไปกับเธอก็แล้วกันนะ ชีวิตของฉันอยู่ในกำมือเธอแล้ว ปีนเขาไปพร้อมกับอากิระ
Shinobu?
พี่ชิโนบุ บังเอิญจังเลย
I finished searching the south and noticed you hadn't returned, so I came to see what was up on your end.
นะ ฉันค้นหา ทางใต้เสร็จ แล้วและเห็นว่าพวก คุณยังไม่กลับมาสักที ก็เลยออกมา ดู
Looks like I was just in time.
ดูท่าแล้วดูเหมือนฉันจะมาได้จังหวะพอดีเลย
Help me! You promised!
ยังไงดีนะชิโนบุ
Relax, I'm not going to do anything.
วางใจเถอะฉันไม่ลงไม้ลงมือหรอก
Shinobu, spare me!
พี่ชิโนบุไว้ชีวิตด้วยนะ
Huh? Did I hear you right?
เอ๊ะฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมเนี่ย
We go through this song and dance every day.
ถ้าพวกนายเล่นกันแบบนี้ทุก
Even an omnipresent god would have a tough time keeping track of you all.
วันนะ ต่อให้ มีพันมือร้อยเมตรก็ตามจับไม่ไหวหรอก จริง
Besides, even when I teach you a lesson, it's not long before you're up to your usual antics again.
เหมือน จับปูใส่กระด้งเลยพวก นี้ อีกอย่างต่อให้สั่งสอนไปแล้วรอบหนึ่งครั้งหน้าก็ทำผิดอีกเหมือนเดิม
In the Arataki gang, we call that being too legit to quit.
แฮ่ๆ ก็พวก เราเป็นแก๊งอาราทากินี่นา แต่มันไม่เป็นที่น่าภูมิใจซะ
From now on, we will be using the gang bylaws of the Arataki gang as the new disciplinary tool.
หน่อยนะ ตั้งแต่วัน นี้เป็นต้น ไป เราจะหัน มาใช้กฎของแก๊งคอยจัดระเบียบวินัย กัน
I've got the basics thought out already.
ฉันร่างไว้ในหัวบ้าง
Once it's finished, it'll be time for class.
แล้ว เรียบเรียงเสร็จเมื่อไหร่ จะเปิดคาบเรียนเพื่อสอนพวกนาย เอง
Mamoru and Genta are waiting for you at Hanamizaka.
มาโมรุกับเกนตะรอนายอยู่ที่ฮานามิ
You can make a study group and test each other on the rules.
สกะแล้ว พวกนายก็จับกลุ่มแล้วช่วยกันท่องก็ได้นะ ฮานามิสกะ ฮานามิแปลว่าเพื่อนใช่ไหม
Wait, what? Are you serious?
เดี๋ยวสิ นี่ต้องเรียนกันจริงๆเหรอ
Help!
นักเดินทางช่วยด้วยก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
I'm a member of the Arataki gang!
โธ่ ลูกผู้ชายใน แก๊งจะมาเสียเวลากับ
I ain't about to waste my life studying and doing homework!
การท่องหนังสือและทำการบ้านได้ยังไง นี่ใคร สอนเนี่ยฮะ
I'm out of here!
ใช้กลยุทธ์หลบหนี
Huh?
ยังจะหนีอีกเหรอ
Gang Bylaws Article 3! Insubordination shall be punished by making the member recite all the bylaws from memory!
ทำไม โอ้ กฎของแก๊งมาตราที่3หากขัดขืนจะต้องจับท่องให้หมดนะ เข้าใจไหม จบเควสแล้วแน่เลย ใช่ไหมอะยังไม่จบเหรอ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกลับไปดูสถานการณ์ที่ฮานามิซากิ ทำไม อากิระ เป็นลูกผู้ชายหน่อย เป็นยังไงบ้าง น่าจะอยู่กัน เอ๊ะ ก็อยู่กันตรงนี้นี่นะ จะวิ่งไปไหน โดน เข้าคลาสซะ
John Doe was playing cards with a child.
แล้ว
When he lost the game, he got angry and proceeded to steal his opponent's cards.
ชาบู รุ เล่น การ์ดกับเด็กน้อยแต่แพ้แล้วกลับไม่ยอมแพ้ดันไปแย่งการ์ดที่อยู่ตรงหน้ามาแทน
Which article of the gang bylaws did John Doe violate?
คือการ ละเมิดกฎของแก๊งมาตราไหน
You kidding me?
โอ้โห
He Was mad about losing, so he robbed a kid?
แพ้ แต่ไม่ยอมแพ้เนี่ย นะ
Which gang is this John Doe punk from?
เจ้า ซาบูรุนี่อยู่แก๊ง ไหนนะ
We gotta go teach him a lesson.
พวกเราต้องไปสั่งสอนมันกันหน่อย
Yeah, everyone knows don't hate the player, hate the game.
ใช่ แพ้ก็ต้องยอมรับว่า แพ้มาขี้โกงแบบ
Who does this clown think he is?
นี้มันเก่งตรงไหนฮะ
Just answer the question.
ตอบคำถาม มา
Also, John Doe is just a hypothetical character.
อีกอย่าง จาบูรุอ่ะก็แค่ตัวละครสมมุติเท่านั้นเอง ดูจริงจังมากเลยนะเนี่ย
Ah, welcome to the class.
อ้าวนักเดินทาง มาแล้วสินะ กฎของแก๊งได้ผล
Pretty difficult to say so far.
ไหม ได้หรือไม่ได้อะตอนนี้ยังดูไม่ ออกหรอก
But at least the punishments I use in class will get them spending their energy on something meaningful.
แต่การ ได้ใช้ บทลงโทษของชั้นเรียนก็สามารถทำให้พวกเขาใช้พลังงานไปกับเรื่องที่มีประโยชน์ มากขึ้น
If it keeps them out of trouble, I'll consider it a win.
แค่ก่อเรื่องน้อยลงก็ถือว่าไม่เลวแล้ว บทลงโทษของชั้นเรียน
You'll see very shortly.
เดี๋ยวคุณก็ได้เห็นแล้วล่ะ
Hey, have you got an answer for me yet?
ตกลงนึกคำตอบได้หรือยังฮะตรงนั้นน่ะ
The one about not bullying children, that's the second one, right?
เรื่องรังแกเด็กคือมาตราที่ 2 แต่การทำลายทรัพย์สินดูเหมือนจะเป็นมาตรา
But then it also kind of fits damaging property, which is the first?
ที่ 1 นะ ใช่ไหมอา กิระเหมือน
How about I answer Article 1
จะเรียนรู้ได้ไวนะ งั้นเอาแบบ
and you answer Article 2?
นี้ฉันตอบมาตราที่ 1 ส่วน
One of us has got to be right, so at least we won't get punished as hard.
พวกนาย สองคนตอบมาตราที่ 2 แบบนี้จะมีสักคนเดาถูกบทลงโทษก็จะได้น้อยลง ไง
All right, Shinobu,
ได้
we've decided...
งั้นพี่ชิโนบุพวกเราเลือก
Wrong! John Doe violates both Articles 1 and 2 of the gang bylaws, and the additional notes to Article 2, Clause 36 also apply in this case.
ตอบผิด ซาบุ รุได้ละเมิด กฎทั้งสองมาตราและเข้า กับหมายเหตุเพิ่มเติมข้อที่3ข้อที่36ด้วยเหรอ ข้อที่36ใน มาตรา ที่ 2 สำหรับบท
As for your punishment, each of you must write out all the relevant rules in full 3 times.
ลงโทษ พวกนายทุกคนกลับไปคัดลอกรายการและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกันคนละ3รอบก็แล้วกัน อันเนี้ยตัดตกหน่อยได้ไหม
No.
No โดนคัดอีกแล้วเหรอ <laughs> ปฏิบัติตามกฎเส้นทางแห่งฮานามิสกิ มีนับพันนับหมื่นสายกฎข้อแรกจงปฏิบัติตามกฎ <laughs>
I'm hungry.
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วนะ
Let's hunt.
เรเซอร์ดูไว้ โอ้โห สุดยอดไปเลย จริงๆ น่าจะเป็น Hangout ที่สนุกมากๆ อันนึงเลยนะ เพราะว่ามีตัวตัดอารมณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด อะไรดี กดให้หมดเลยละกันทุกคน ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ